สวัสดีครับจุด เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเบียดเอาชนะทางเวสต์แฮมไปได้สองประตูต่อหนึ่งคว้าสามแต้มเต็มเป็นสามแต้มล้ำค่านะครับยึดแท่นจ่าฝูงได้ก่อนเกมที่เอเวอร์ตันจะลงสนามเจอกับนิวคาสเซิลนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์และนี่คือเจ็ดประเด็นที่น่าสนใจเกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนนี้นะครับที่สนามแอนฟิลด์ฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ยังไม่เคยกด sub กดติดตามช่องทางนี้ Eka Channel ยังไงรบกวนกันด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เริ่มจากประเด็นแรกกันก่อนนะครับคุณค้อนวินัยเข้มข้นหงแดงสปีดบอลช้าครับอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทีมของเดวิดมอยส์ครับทำการบ้านมาได้ดีเล่นเกมรับลึกในแดนตัวเองนะครับแล้วก็ในแดนกลางวิ่งไล่ทุกจังหวะเรียกได้ว่าวางรถบัสสองชั้นคอยขัดขวางไม่ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำเกมอย่างถนัดถนีแล้วก็มีการเจาะประตูได้อย่างง่ายดายตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับ เรื่องนี้มันต้องใช้วินัยสูงมาก ถ้าหากว่าไม่มีทีมเวิร์กขาดในเรื่องของวินัยขาดในเรื่องของความตั้งใจความมุ่งมั่น ก็จะไม่สามารถที่จะป้องกันในเกมรับได้ดีแบบนี้เพราะว่าตลอดระยะเวลาสามสิบห้านาทีแรกเนี่ยชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงเพียงแค่หนึ่งครั้งเรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสในการพาบอลไปถึงในกรอบเขตโทษเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหเจอหลายด่านมากแดนกลางกันแน่นนะครับแนวรับก็ขัดขวางกันหลายคน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับสองฟูลแบ็กเองก็ไม่สามารถที่จะพาบอลไปในสู่สุดเส้นหลังแล้วก็มีการเปิดครอสให้กับทางด้านของสามประสานในแดนหน้าได้นะครับในขณะเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นซาร่าฟีมิโนหรือจะเป็นมาเน่โดยรุมกินโต๊ะหมดเลยนะครับเวลาที่จับบอลได้เนี่ยก็จะมีสองรุมหนึ่งตลอดครับเรียกได้ว่าทำอะไรแทบจะไม่ได้ถนัดครับ ซึ่งแน่นอนครับนี่คือแผนงานของเดวิดมอยส์ที่ต้องการแบบนี้แล้วก็ฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดของลิเวอร์พูลแล้วก็ทำได้ครับจากโจโกเมสก่อนที่พวกเขาจะขึ้นนำไปก่อนครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะครองเกมได้เหนือกว่าแต่โอกาสการเข้าทำเนี่ยค่อนข้างน้อยอย่างไรก็ตามครับเรียกได้ว่ามีโชคเลยเพราะว่าบอลเหมือนไม่มีอะไรครับแต่มาซูโอกูนะฮะซึ่งเป็นแบ็กซ้ายของเวสต์แฮมทัลเลอร์ทาร่าผิดพลาดเองครับไปเตะโดนขาของทางด้านโมซาร่าแล้วก็เป็นจุดโทษครับลูกนี้ หลังเกมเนี่ยเดวิดมอยส์บอกว่าบ้าบอมาก เขาไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยนะครับว่าจุดนี้จะเป็นจุดโทษของลิเวอร์พูลมันมองยังไงก็แล้วแต่มันไม่ใช่เลย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย โมซาร่าตั้งใจที่จะพุ่งจะเอาจุดโทษอย่างเดียวเรื่องแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเดวิดมอยส์คนเดียวเท่านั้นที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับแกรมซูเนสซึ่งเป็นอดีตตำนานของลิเวอร์พูลเองก็บอกว่าเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยมันเข้าทางโมซาร่าเลยโมซาร่าตั้งใจจะพุ่งเอาจุดโทษอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องดูภาพช้าครับคือดูจากตาเปล่าเนี่ยแค่จังหวะแรกเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามาซูโอกูเฟอะฟะโฉงฉางไปครับ คือไปสะกิดขาแล้วก็ไปโดนตัวโมซาลาซึ่งแน่นอนครับกองหน้าเนี่ย เมื่อโดนตัวเมื่อไหร่มีการ contact เมื่อไหร่และยิ่งเป็นบอลสมัยนี้แล้วเนี่ยคุณจะต้องชิงความได้เปรียบ จากในสิ่งที่คุณโดนกระทำในกรอบเขตโทษ มันไม่ใช่เรื่องจะพุ่งเอาจุดโทษมันไม่ใช่เรื่องที่จะ ขี้โกงอะไรต่างๆนานาคือกองหน้าเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนั้นคือพยายามที่จะกระชากลากหนี อาศัยความได้เปรียบชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันแล้วก็ถ้าได้จุดโทษมามันก็คือโอกาสในการทำประตู ซึ่งลูกลักษณะแบบนี้นะครับเจมี่วาร์ดี้เขาถนัดถนีอยู่แล้ว เจมี่วาร์ดี้เนี่ยเขาใช้ความหนาของตัวเองแล้วก็ชิงความได้เปรียบเมื่อมีการเข้าประทะมีการ contact เขาก็ล้มทันที แล้วก็เป็นจุดโทษอยู่แล้วครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่มาซูโอกูพลาดครับ บอลไม่มีอะไรเลยครับพลาดแล้วมาโดนจุดโทษแล้วก็โดนโมซาร่าตะบันเข้าไปกลางประตูเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้ประตูสำคัญในช่วงเวลาสำคัญพอดี แม้ว่าเดวิดมอยส์จะมาโอดครวญนะครับบอกว่าเฮ้ยโมซาร่าพุ่งแต่มันมีการ contact จริงมันก็จบครับตรงนั้นมันก็จบเลย ข้อที่สองครับ มาตรฐานและความนิ่งของหงแดงคือ key สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเกมนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าพลพรรคของหงแดงของเจนคล็อปไม่ได้เล่นได้ดีแบบเลิศเลอไม่ได้เล่น perfect ใดๆเลยครับเกมดูหนืดหนืดดูหน่วงนวงดูอึดอัด ดูตะกุกตะกักดูไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่เพราะว่าเจอเกมรถบัสของเวสต์แฮมเล่นงานก็โอ้โหมันก็เจาะยากไงครับ ซึ่งก็ต้องชมว่าเวสต์แฮมเนี่ยปิดพื้นที่ได้ค่อนข้างดีมาก เกมแดนหน้าของลิเวอร์พูลแทบไม่ได้แผงฤทธิ์ใดๆเลย แล้วก็แทบจะหาทางเจาะเข้าไปยิงประตูไม่ได้แต่ ลิเวอร์พูลมีหนึ่งสิ่งที่เหนือกว่าหลายๆทีมคือมาตรฐานในการเล่น แม้ว่าจะยังเจาะไม่ได้จะเจาะลำบากแต่พยายามเซตบอลไปเรื่อยๆหาช่องว่างหาพื้นที่ หลอกล่อขุดบ่อล่อปลาให้เวสต์แฮมเนี่ยเข้ามารุมเข้ามาพรวดเข้ามาพลาดอะไรแบบนี้เพื่อที่จะมีช่องว่างในการที่จะเจาะประตูคือมันเป็นมาตรฐานของลิเวอร์พูลอยู่แล้วเวลาที่โดนคู่แข่งที่วางหมากแบบนั้นมา แต่พอลิเวอร์พูลสร้างมาตรฐานคือการเซตบอลพยายามผ่านบอลถ่ายบอล ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งหาช่องว่างเจาะได้เนี่ย มันคือสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าในเรื่องของมาตรฐาน ลิเวอร์พูลพยายามที่จะบุกเข้าไปอย่างอดทน บุกเข้าไปแบบเรื่อยๆไม่มีอาการลนลานไม่มีอาการแบบว่าเสียสมาธิลุกลี้ลุกลนโอ้โห ขึ้นจังหวะนี้ไม่ได้เซ็งว่ะท้อว่ะไม่มีครับ ลิเวอร์พูลก็พยายามเซตไปเรื่อยๆผ่านบอลไปเรื่อยๆบุกอย่างอดทนรอจังหวะตัวเอง เพราะว่าการเล่นลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมันผ่านมาหลายเกมแล้ว และเมื่อเป็นแบบนี้สิ่งหนึ่งที่พวกเขาต้องรอคือความอดทนพยายามหาช่องว่างให้มากสุดในการที่จะเข้าทำ และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ มีความแน่นอนมากขึ้นการจ่ายบอลในแต่ละครั้งต้องมีเป้าหมาย ต้องชัดเจนและต้องแม่นยำ สุดท้ายครับลิเวอร์พูลก็มักหาช่องทางในการที่จะเจาะประตูของคู่แข่งได้ไม่ว่าจะเป็นการ cross จากทางด้านข้างจะเป็นการเล่นลูก set piece set play จะเป็นการยิงลูกระยะไกลหรือจะเป็นการจ่ายในช่องว่างที่แคบมากๆอย่างเกมเมื่อคืนนี้ในจังหวะของเซเนซิรี่จ่ายให้กับดิโก้โจต้า ซึ่งนี่แหละครับคือมาตรฐานที่ลิเวอร์พูลมีมากกว่าทีมอื่นๆแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลโดนคู่แข่งนำไปก่อน แล้วก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้นี่คือเกมที่สามติดต่อกันที่แอนฟิลด์ที่พวกเขาทำได้ลักษณะแบบนี้โดนนำก่อนแต่ไม่ย่อท้อ ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักหน่วง อดทนอดกลั้นเป็นที่สุดครับแล้วก็อาศัย จังหวะชี้เป็นชี้ตายในการเข้าทำประตูที่สำคัญ นี่แหละครับคือมาตรฐานที่ลิเวอร์พูลเซตขึ้นมาสร้างขึ้นมาแล้วมี mindset จากนักเตะทุกคนที่คิดกันว่า ตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดยังไงพวกเขาก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะแล้วก็เป็นแบบนั้นมาหลายเกมมากตั้งแต่ซีซั่นก่อนสองซีซั่นก่อน ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนยุคของโรเจอร์ยุคของเจราอูริเย่เนี่ยบอกเลยครับว่าเมื่อเจอลักษณะแบบนี้อย่าหวังนะครับเต็มที่คือเต็มกลืนเนี่ยคือเสมอ ข้อที่สามครับอันนี้สำคัญที่สุดเลย ตัวสำรองพลิกเกมครับ ทีมฟุตบอลถ้าจะให้ดีคุณต้องมีทั้งตัวจริงและตัวสำรองที่ มีความสามารถไล่เลี่ยกัน สามารถทดแทนก็ได้ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าคุณมีแต่แผน A อย่างเดียวเน้นแค่ตัวจริงอย่างเดียวแต่ตัวสำรองไม่มีคุณภาพแบบนี้ก็ตายสิครับ แต่ลิเวอร์พูลมี ขุมกำลังตัวจริงดีสำรองก็ดีไม่แพ้กันเมื่อคืนนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปส่งเซดานเซโกรีกับดิโก้โจต้าลงมามีเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีในการเปลี่ยนเกมพลิกเกมแล้วทั้งสองคนแผงฤทธิ์กันทั้งคู่ครับ เซดานเซโกรีเป็นคนเปิดดิโก้โจต้าเป็นคนปิด ซึ่งแน่นอนครับเซดานเซโกรีเองก็ ก่อนหน้านี้เกือบจะเป็นคนหมดอนาคตมีข่าวว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมไปแต่ถ้ามองถึงฝีเท้าและความสามารถทักษะเทคนิคต่างๆในเชิงฟุตบอลเนี่ย เซดานเซโกรีเองก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วขอเพียงแค่ว่าฟิตให้ถึง แล้วก็เล่นอย่างมั่นใจเซเนกรีเองก็พร้อมที่จะ ปล่อยหรือว่าฉายแสงฉายแววในความโดดเด่นของเขาออกมา เกมเมื่อคืนนี้ชัดเจนครับการปล่อยบอลของเขาในแต่ละดอกมันมีเป้าหมายและเมื่อครั้งที่แอสซิสต์ให้กับดิโก้โจต้าชัดเจนว่าเขารอจังหวะรอให้ดิโก้โจต้าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมและเขาเห็นแล้วนะครับว่า มันมีพื้นที่ตรงนั้นอยู่แม้ว่าจะเป็นพื้นที่แคบแต่สามารถส่งบอลไปที่ตรงนั้นได้และเป็นการส่งบอลลอดระหว่างขาของนักเตะเวสต์แฮม มันพอเหมาะพอเจาะพอดีครับ ตอนที่เซอร์ดานเซรีส่ง ดิโก้โจต้าเองก็รอจังหวะตัวเองเหมือนกันเพราะว่าถ้าพุ่งออกไปเร็วกว่านั้นล้ำหน้า แต่เขาก็รอจนกระทั่งเซอร์รีปล่อยบอล โจต้าไม่ต้องทำอะไรมากมายครับคือยิงสวนไปเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นการเข้าทำที่ดูเหมาะสมแล้วก็ลงตัวที่สุด นี่นะครับคือสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีมากขึ้นสำหรับ การเปลี่ยนเกมหรือการทดแทนเวลาที่ตัวจริงไม่พร้อมแข่งฤทธิ์ไม่ออกสร้างทีเด็ดอะไรไม่ได้การ killer pass แบบนั้น การยิงที่เด็ดขาดแบบนั้นมันหาไม่ได้จากครั้งก่อนๆที่เคยใช้ดีว็อกโอริกี้เป็น super sub มันหาได้ยากแต่ มันหาได้ณเวลานี้กับทางด้านของเซดานโกรีแล้วก็ดิโก้โจต้าอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะแสดงออกให้เห็นถึงความตายยากแล้วก็การสามารถที่กลับมาฟื้นคืนชีพจาก เป็นรองแล้วก็มาเป็นผู้ชนะได้เนี่ย แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนี้ทุกๆเกมเพราะอย่าลืมนะครับมันจะมีทุกเกมแหละครับที่จะสามารถแซงหน้าคู่แข่งได้อยู่สม่ำเสมอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่คล็อปก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อในเรื่องของการ ออกบอลให้แน่นอนมากขึ้นการยิงประตูที่จบสกอร์เฉียบขาดเฉียบคมมากขึ้นนะครับจากทีมชุดแรก จะได้ไม่เหนื่อยลุ้นเหนื่อยในช่วงท้ายเกมแบบนี้ไปโดยตลอดนะครับประเด็นที่สี่ครับเนสฟิลิป ตัวเลือกความหวังใหม่ในแนวรับครับ ลิเวอร์พูลเผชิญบททดสอบที่สำคัญหลังจากที่สูญเสียเฟอร์กิฟฟันไดไม่มีเชียวมาติปอยู่ในสนามฟาบิโยเองก็เจ็บด้วยตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเจนคล็อปจะใช้ลิสวิลเลียมหลังจากที่ได้ลงสัมผัสเกมไปแล้วในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แต่มีการพลิกโผเกิดขึ้นเมื่อเจนคล็อปใช้เนสฟิลิปลงเป็นตัวจริงหนแรกในเวทีพรีเมียร์ลีกครับโดยเลือกประสบการณ์ที่ดูเหนือกว่าลิสวิลเลียมในครั้งนี้ การลงเล่นพรีเมียร์ลีกในนัดแรกนะครับของเนสฟิลิปเนี่ยก็ต้องถือได้ว่าเขาก็สอบผ่านนะครับคือดูมีความนิ่งแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีพยายามเล่นบอลง่ายๆไม่หวือหวาใช้ความแน่นอนเป็นหลักแล้วก็ไอตอนที่อัลแลนะครับกองหน้าของเวสต์แฮมอยู่ในสนามเขาเองก็ เอาอัลแลอยู่หมัดเลยก็ถือได้ว่าสอบผ่านการตัดสินใจครั้งนี้ของเจนคล็อปเองก็ถูกต้องครับเลือกเอาประสบการณ์ที่ดูเหนือกว่าลิสวิลเลียมอยู่ในสนามในครั้งนี้ซึ่งภาพรวมของเนสฟิลิปนั้นดูโดดเด่นกว่าโจโกเมสที่หลุดฟอร์มไปนิดนึงนะครับ ส่วนประเด็นต่อมาครับประเด็นที่ห้า หลังชุดนี้เนี่ย ระยะสั้นได้แต่ระยะยาว ไม่ได้ ตอนแรกนะครับพอทุกคนเห็นชื่อเนสฟิลิปเนี่ยแน่นอนครับนี่คือจุดเปราะบางจุดที่น่าเป็นห่วงว่าเฮ้ย จะหลุดหรือเปล่าจะตื่นสนามไหม จะเอาอยู่หรือเปล่ากับกองหน้าร่างใหญ่ของเวสต์แฮมแต่ผลปรากฏว่าเนสฟิลิป แทบจะไม่ค่อยได้ทำอะไร ผิดพลาดใดๆเลยกลับกลายเป็นว่าโจโกเมสต่างหากที่น่าเป็นห่วงแทนครับโจโกเมสมงตั้งไม่ดีเข้าทางปาโบฟอร์นาลส์โดนยิงเลย ส่วนเนสฟิลิปเองกลายเป็นนายใหญ่ของแผงหลังครับ แต่ข้อเสียของเนสฟิลิปเนี่ยมันมีฮะไม่ใช่ว่าไม่มีคือหลายจังหวะนะครับที่เขายังเข้าบอลดูโฉงฉางดูไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่การมงเนี่ยโอเคผ่านเลยแต่การเข้าบอลเนี่ย มันยังไม่ค่อยละเอียดนะครับแต่ก็เชื่อเถอะครับมันก็ยังดูดีอยู่เพียงแต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องลุ้นครับว่าฟาบินโญ่จะเล่นเมื่อไหร่โจมาติปจะกลับมาเมื่อไหร่แล้วจะทำให้เกมในแนวรับเนี่ยดูดีขึ้นไหมเพราะว่าถ้าจะมาหวังพึ่งพาแต่ทางด้านของโจโกเมสกับเนสฟิลิปหรือจะเป็นลิสวิลเลียมเนี่ยบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงแล้วถ้ามันต้องใช้งานแค่สามคนนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับลิเวอร์พูลก็ต้องซื้อครับหรือไม่ก็ ลองไปลุยดูในตลาดหน้าหนาวว่าจะมีใครที่สามารถย้ายทีมได้เลยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปคุยกันดูนะครับสำหรับ แนวรับของลิเวอร์พูลข้อที่หกครับดิโก้โจต้าของเขาดีจริงๆไอตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเคยเห็นฟอร์มการเล่นของโจต้าในสีเสื้อวูฟแฮมตันเบเดเลอร์สครับ แต่ก็ไม่คาดคิดมาก่อนครับว่าเขาจะดีถึงเพียงนี้ ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเจนคล็อปจะสามารถรีดศักยภาพของโจต้าออกมาใช้งานได้อย่างเต็มเปี่ยมขนาดนี้ดิโก้โจต้ายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องนะครับในสีเสื้อของหงแดงครับแล้วนี่เป็นครั้งหนึ่งที่เขามีส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าสามแต้มสำคัญได้เกมล่าสุดครับลงมาเล่นเป็นตัวสำรองนาทีที่เจ็ดสิบใช้เวลาเพียงแค่ประมาณเจ็ดนาทีก็ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายครับเพียงแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยโดนริบประตูไปก่อนนะครับเพราะว่าซาโดมาเน่ไปทำฟาวล์ลูคัสฟาเบียนสกี้ก่อนครับ แต่หลังจากนั้นครับโชต้าเองก็บอกว่าไม่เป็นไร วี อาร์ ริบเหรอ เดี๋ยวเขาก็ขอยิงประตูแบบขาวสะอาดก็แล้วกันแล้วก็ทำได้จริงๆครับรับบอลจากเจนันคูรีแล้วก็ยิงสวนตูมเดียวแล้วก็เฉียบขาดมากลูกนั้นสองเกมหลังเขาเป็นคนทำประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลครับก่อนหน้านั้นคือเกมกับเชฟยูไนเต็ดแล้วเกมนัดนี้ก็เป็นกับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เรียกได้ว่าตอนนี้โอ้โหดิโก้โจต้ากลายเป็นความหวังใหม่ละเป็นอีกหนึ่งฮีโร่เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของแนวรุกลิเวอร์พูลครับเป็นเครื่องจักรถล่มประตูนะฮะช่วงหลังนี้ยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำเลยดังนั้น ฟอร์มการเล่นของดิโก้โจต้ามันนำมาซึ่งประเด็นที่เจ็ดครับที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือ บ๊อบบี้ฟีเมโนชั่วโมงนี้ชักจะเสียวสันหลังซะแล้วล่ะครับ พอลิเวอร์พูลเจาะไม่เข้าครับเจนคล็อปก็มีทางเลือกใหม่ ที่ดูดีกว่ามั่นใจได้มากกว่าดีบ็อกโอริกี้นะครับก็คือดิโก้โชต้า เขาส่งดิโก้โชต้านะครับลงมาเพื่อเป็นการแก้เกมและสามารถพลิกเกมได้ตลอดสร้าง Impact ได้แทบทุกนัด มันไม่ใช่เพียงแค่ว่ายิงประตูอย่างเดียวนะครับแต่ดิโก้โจต้ามีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกหลายจังหวะมากๆแล้วก็การเล่นร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆคือเขาทำได้กลมกลืนแล้วก็กลมเกลียวมากๆและการกระชากลากเลี้ยงของดิโก้โจต้าเนี่ยสามารถตีโซนแนวรับของเวสต์แฮมได้เป็นอย่างดีครับ คือสามารถคุกคามปั่นป่วนแนวรับของขุนค้อนได้ทันที และการที่ดิโก้โจต้าสามารถเล่นร่วมกับเซดานเจโกรี ได้อย่างลงตัวเซนส์บอลทันกันแบบนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ผู้เล่นแนวรุกของ ลิเวอร์พูลนะครับที่เคยยึดมั่นตำแหน่งตัวจริง ถ้าหากว่าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่สายไม่ลาไม่แบนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เขาเป็นตัวจริงแน่ๆยกเว้นว่าเจนคล็อปจะเลือกพักเลือก drop เอาไว้เก็บสดต่างๆแต่ชั่วโมงนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วไงครับเพราะว่าการแข่งขันแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูมีความเข้มข้นมากขึ้น เอส เอ็ม เอฟ นะครับซาร่ามาเน่ฟีมิโน่ใช่ว่าจะการันตีตัวจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทันทีตอนนี้เขามีคู่แข่งแล้ว มันไม่ใช่แค่ว่าดิโก้โจต้าคนเดียวเท่านั้นนะครับก็คือยังมีเซเดนจิรี่ด้วยที่พร้อมที่จะเสียบตำแหน่งตัวจริงได้ทุกเมื่อ และถ้าดูจากฟอร์มการเล่นในบรรดาสามตัวจริงก่อนหน้านี้ซาร่ามาเน่ฟีมิโน่ฟีมิโน่น่าจะเป็นคนแรกๆที่เรานึกถึงถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งจะโดน drop ออกจากทีมในฐานะตัวจริงกลายเป็นตัวสำรองเพราะฟีมิโน่ช่วงหลังๆดู drop ไปดูไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ และถ้าหากว่าเขายังเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาไม่ได้ในเร็ววันนี้ ก็มีโอกาสที่จะโดนทั้งโจต้าหรือจะเป็นซาเนโกรีสอดแทรกได้ทันทีเพราะตำแหน่งนั้นก็มีหลายคนที่จะทำตำแหน่งนั้นได้เหมือนกันจะปรับระบบการเล่นจะเปลี่ยนแผนอะไรต่างๆนานาโดยที่ไม่มีบ๊อบบี้ฟีโน่ก็สามารถทำได้เพราะนาทีนี้เจนคล็อปมีตัวเลือกที่ใช้งานได้อยู่ในมือในแดนหน้าถึงห้าคนครับ เอาละนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเป็นเจ็ดประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นสำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมนะครับอย่าลืมนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครที่ยังไม่เคยกด sub กดติดตามยังไงรบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องของแฟนบอลทุกสโมสรครับ